แล้วค่ะฟื้นแล้วต้นนี้ฟื้นแล้ว ใบกำลังออกเยอะกำลังแตกเยอะแล้วค่ะต้นนี้ฟื้นแล้ว ขยันขยันฉีดมันหน่อย ขยันฉีดมันหน่อย นู่นไงใบเยอะแล้วเห็นป่ะเห็นป่ะ นี่ใบเยอะละ ฟื้นแล้วต้นนี้รอดแล้ว ลดมันหน่อย มึงไปตามพ่อไปไหนมา
พ่อขี่ม้าไปนู่นตรงนู้น ตอนนี้เห็นกำลังขึ้น โอ้ยมันตายแล้วมันถูกแล้ว
ไม่ตายแล้วตอนนี้มันฟื้นแล้ว นู่นๆกำลังแตกอีก ตอนนี้ฟื้นแล้วค่ะตอนนี้รอดแล้ว ในที่สุดก็รอดจนได้
ตอนต้นเดือนมาตรงนี้ยังไม่มี ตอน
ในที่สุดต้นนี้ก็รอดจนได้ทุกคนแป๊บนึงนะรดน้ำแป๊บนึง ขออนุญาตรดน้ำมันแป๊บนึง
จะให้ผมถือให้
ไม่เป็นไรถือเอง ถือได้ มีปั๊มค่ะมีปั๊ม น้ำมีปั๊ม น้ำมีปั๊มก็จะแรงนิดนึง เนี่ยกำลังแตกอีกเยอะเลยอะกิ่งเนี่ย มันฟื้นแล้ว มันฟื้นแล้ว มันแบบ มันสู้มันสู้มันไม่ยอมตาย มันสู้ค่ะอีต้นนี้ มันไม่ยอมตายทุกคนมันสู้ ใช่มันไม่ยอมตายมันสู้มันออก รอดแล้วค่ะออกกิ่งเยอะละ แตกเตรียมแตกใบเยอะแล้วอะ ต้นไม้อยู่กับดิฉันไม่ตายหรอก ไม่ตายหรอกค่ะ ดินดีขนาดนี้จะตายได้ไง แวบแรกคิดว่าฝนตก <laughs> มึงไม่รับแม่มาด้วยอะครับ
อ้าว ไม่รู้แม่จะมาเหรอ
มา
เดี๋ยวไปรับแม่ครับผม
มึงเอาอันนี้ไปเลย เอาแจรถอาจารย์ไป
ตั้งใจอยู่
อาจารย์ก็เดินมาไป ดินดีน้ำถึง ขอจอเข้าใจให้ด้วยนะจ๊ะยามเย็นเย็น ยามเย็นเย็น ลมเย็นเย็นเรามาเล่นกัน ให้ฝนให้มันเหมือนฝนตกต้นไม้มันจะได้คิดว่าฝนตก ให้ต้นไม้คิดว่าฝนตกค่ะมันจะได้ออกใบเยอะๆ ใช่ไหม ใช่ไหมทุกคน ให้มันคิดว่าฝนตกไงต้นไม้มันจะได้แบบ ออกใบเยอะๆ โอ้ยเดี๋ยวหน้าฝนนะฉ่ำเลยตรงเนี้ย เดี๋ยวหน้าฝนนะฉ่ำเลยตรงเนี้ย โอ้อันนี้ก็กำลังแตกอีกโอ้ยแตกกิ่งเยอะแตกใบเยอะมาก ใบอ่อนกำลังออกเต็มเลยค่ะ ไม่ได้ไปกรุงเทพค่ะวันนี้ทุเรียนไม่มีค่ะตอนกลางวันไม่มีทุเรียนทุเรียนขาดตลาด เดี๋ยวไลฟ์ขายตอนกลางคืนค่ะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันเดี๋ยวไลฟ์ขายคืนนี้ค่ะ เดี๋ยวไลฟ์ขายคืนนี้คืนนี้เจอกัน ที่เก่าเวลาเดิม ที่เก่าเวลาเดิมค่ะ โอ้ย ใบออกเยอะแล้วรอดแล้ว จันทบุรีค่ะจันทบุรี สวัสดีจากจันทบุรีนะคะ อากาศเย็นมากทุกคน ร่มรื่นสดชื่นเย็นใจ ร่มรื่นสดชื่นเย็นใจค่ะอยู่บ้าน ร่มรื่นสดชื่นเย็นใจ ต้นไม้งามทุกต้นขอบคุณค่ะ เนี่ยต้นนี้ก็รอดแล้วต้นนี้ก็รอดแล้วทุกคนดู ต้นนี้ก็รอดแล้วนี่เห็นไหมเห็นใบมันไหม ใบเยอะมาก ใบเยอะมากแล้วก็ที่กิ่งอีกกำลังแตกอีกนู่นนู่นมันกำลังแตกเห็นไหมเห็นไหม นู่นเห็นไหมกำลังแตกเต็มเลยนู่นกิ่งนู่นแตกเต็มเลยเห็นไหม เห็นป้ารอดแล้วเห็นไหม เห็นปะล่ะ ไม่ต้องได้โค่นมันแล้ว ไม่ต้องได้โค่นมันแล้ว บ้านหรือวัง พระราชวังฤดูร้อนจ้ะ พระราชวังฤดูร้อนแห่งปักกิ่ง เป็นที่ประทับขององค์ซูสีไทเฮา โทษนะคะทุกคน โทษนะจ๊ะ ที่จริงต้นนี้ไม่ต้องลดก็ได้เพราะว่ามันรอดแล้วอีต้นเนี้ย ลดไปอย่างนั้นเอง ลดไปตามมารยาทที่จริงไม่ต้องลดมันแล้วมันรอดแล้ว ไหนๆก็ลดแล้วลดให้มันทุกต้นเลย มาเลยเลลิงลำ ปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นๆนะคะทุกคน ปลูกต้นไม้ต้องใจเย็นๆกับเขานิดนึงให้เขาค่อยๆได้ฟื้นตัว แล้วเดี๋ยวเขาก็จะงอกงามของเขาเอง ต้องใจเย็นๆลดตามมารยาท เอาก็ลดอันนั้นไปก็ต้องลดต้นนี้ด้วยสงสารมัน อย่าสงสารมันไงเดี๋ยวจะว่าอ้าวทำไมลดต้นนั้นแล้วทำไมไม่ลดให้ฉันบ้างอะไรเงี้ย เดี๋ยวมันน้อยใจดีต้นนี้มันน้อยใจ ทำไมลดแต่ต้นนั้นล่ะทำไมไม่ลดให้ฉันบ้าง ฉันก็ต้องการน้ำเหมือนกันนะอะไรประมาณนี้ ก็เลยแบบลดให้นางหน่อย พยอมเนี่ยพยอมใบกำลังแบบ พยอมเนี่ยใบกำลังเลยอะ พยอมนี่ใบกำลังเลยใบเลย ใบใหม่กำลังจะแตกจะขึ้นเลย พยอม พใจฉัน รดน้ำหน่อย ไม่ร้อนค่ะแดดร่มแล้ว ถ้าแดดร่มแล้วไม่ร้อนค่ะที่บ้านเนี่ยเย็นมากถ้าแดดร่มนะ แต่แดดต้องร่ม ไม่เอากรรไกรอันยาวๆมาด้วยอ่ะ ฮะ ไม่เอากรรไกรที่เพิ่งซื้อมาด้วยอ่ะกรรไกรยาวตัดกิ่งอ่ะ
อ้าวก็ไม่รู้
เนี่ยเดี๋ยวให้ตาไปเอาอ่ะ ให้ตาไปเอาเลย
ถามแม่แล้วคิดกันมาว่าจะไงกันไกลยาวที่ว่าแม่ไปฟังมาที่ตรงวันเนี้ยแม่ลองฟังดูว่าเอาบุญจุ่มจะแตกได้ไหมอัน200
โอ้ซื้อมาอัน200มันจะดีเหรอ
เออนู้นรอดแล้วรัดละ
รอดแล้วต้นนู้นน่ะไม่ต้องได้โค่นสบายไป นึกว่าจะต้องโค่นทิ้งซะแล้ว มึงขับรถกูนะ บิดซะ ทุกคนต้นนี้ต้นประธานต้นพยอม ประธานใหญ่ของบ้านเจ๊ยอม เจ๊ยอมค่ะเจ๊ยอมต้นใหญ่มาก สวัสดีจ้าพี่รักสวัสดีจากจันทบุรีนะคะพี่รักค่ะ สวัสดีจากจันทบุรีนะคะพี่รัก ทุกอย่างโอเคค่ะ ทุกอย่างโอเคแล้วน้ำต้นไม้ตอนเย็นๆค่ะ แล้วน้ำต้นไม้ตอนเย็นๆนะคะ ทุกอย่างสดชื่นสดใส หายใจโล่งใช่บรรยากาศดีมีแต่สีเขียว มองไปตรงไหนมีแต่สีเขียวค่ะต้นไม้ชุ่มฉ่ำ อยู่บ้านเรามีแต่ป่ามีแต่สวน มันก็จะดีอยู่ดีหน่อยมีแต่ป่ามีแต่สวน มีแต่ป่าแต่สวนสดชื่นชื่นจิตชื่นใจ ได้รับทุเรียนครบ4บ้านแล้วขอบพระคุณนะคะพี่ลาขอบคุณที่อุดหนุนด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลย ที่อุดหนุนทุเรียนกันไปอะไรกันไปใดๆกันไปนะคะ
กระเดาเนี่ย
ทุกวันก็จะต้องมาที่บ้านนี้ค่ะมาดูต้นไม้ต้นหญ้า ไม่ได้ทำอะไรก็ต้องมาใดๆก็ต้องมาให้น้ำต้นไม้หน่อยทุก รถเองนี่ไงมันอยู่ตรงนี้มันก็ต้องโดนอยู่แล้วมะลิเนี่ย มันจะรอดนะ น้ำฉ่ำตั้งขนาดนี้ รอดทุกต้นแล้วค่ะออกไปทุกต้นแล้ว สรุปคือที่ซื้อเข้ามารอดหมด อย่าไปลดตรงนี้ด้วยค่ะทุกคนขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะ ขอบคุณสำหรับดอกกุหลาบนะคะคุณแม่ ต้นนี้ love สุด ต้นนี้ love สุดทองกวาวทองใจ สวัสดีจากสมุทรสาครสวัสดีจากจันทบุรี อากาศร่มรื่นชื่นใจนะคะรดน้ำต้นไม้หน่อย ร่มรื่นถ้ากับตอนกลางวันก็แดดฉ่ำอยู่